เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเรียกว่าเป็นคลิปพิเศษแล้วกันนะคะปกติกิ่งฟ้าจะไม่ได้ทำแยกตามธาตุเท่าที่ควรนะคะเคยทำเมื่อหลายปีที่แล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้แค่รู้สึกว่าคิดอยากจะกลับมาทำนะคะอาจจะทำบ้างประปรายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อย่างเช่นเดิมนะคะถ้าท่านใดไม่อยากฟังตัวต้นคลิปสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างหรือว่า time stamp กิ่งฟ้าก็แปะเอาไว้กดไปนาทีที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ก็ได้นะคะ แล้วก็อย่างเช่นเดิมนะคะว่ากิ่งฟ้าต้องแจ้งก่อนว่าอันนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะแต่ขอให้ทุกท่านดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ซึ่งในแต่ละคลิปนะคะตัวธาตุเนี่ยมันจะมีทั้งหมด ราศี เป็น3ราศีในแต่ละธาตุนะคะ ก็เป็นการทำนายแบบภาพรวมเรียกว่าโดยภาพรวมเลยแล้วแต่ไพ่จะบอกขึ้นมานะคะแล้วก็อาจจะมียิบย่อยในคำทำนายของแต่ละราศีเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะแต่เอาเป็นว่าไพ่บอกยังไงกิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดต้องการที่จะปรับความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้าซึ่งกิ่งฟ้าบอกเสมอกิ่งฟ้าไม่สามารถเปลี่ยนตัวตนได้นะคะคือเป็นคนที่พูดแล้วก็ลักษณะการพูดหรือทำนายดวงแบบนี้มันเป็นแนวของกิ่งฟ้ามาตลอด10 ปีที่ทำ YouTube มานะคะแต่ YouTube มันปรับได้นะคะด้านขวาบนมันจะเป็นฟันเฟืองที่ขึ้นมานะคะกดคลิกเข้าไปกดปุ่มคำว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะถ้าคุณโอเคกับ normal speed หรือ speed ปกติแบบนี้ความเร็วแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นให้ฟังเพลินๆต่อไปได้เลยนะคะแต่ถ้าอยากปรับเร็วขึ้นช้าลงแล้วแต่คุณเลยแล้วแต่ความปรารถนาของคุณเลยนะคะโอเคค่ะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีธาตุไฟนะคะซึ่ง ราศีธาตุไฟเนี่ยจะมีทั้งหมด3ราศีนะคะจะเป็นราศีเมษราศีสิงห์และราศีธนูนะคะ จริงๆแล้วแต่คุณจะดูค่ะบางคนจะอิงตาม วันที่วันเกิดก็ได้กิ่งฟ้าจะเขียนเอาไว้ใต้ description ว่าแต่ละราศี ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะหรือบางคนอาจจะดูเป็นแนวลักษณะแบบลัคนาราศีต่างๆก็ได้แล้วแต่คุณนะคะเพราะว่าที่ทำนายภาพรวมอยู่ดีนะคะเดี๋ยวกิ่งฟ้าจะทำนายโดยภาพรวมว่าในช่วงระยะเวลานี้เรื่องใหญ่เรื่องสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลาเร็วๆนี้คืออะไรนะคะแต่อาจจะมีคำทำนายเล็กน้อยเพิ่มเติมในแต่ละราศีให้นะคะแต่ดูภาพรวมก่อนนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ spiritual quest prosperity sustenance divine support ไพ่อักษรรูนนะคะ เบอร์คาน่า เกโบหรือเจโบนะคะ ขออภัยนะคะ เมื่อกี้ <laughs> มันไปโดนเล็บนิดหนึ่งนะจ๊ะ ไปโดนเล็บนิดหนึ่ง Page of Cups Ace of Swords Two of Wands Queen of Wands Page of Wands King of Pentacles เศรษฐีนวโกฏโอ้ ราศีไฟธาตุไฟ จะบอกว่าดวงคุณเด่นมากคือเรื่องเงินเรื่องทองในช่วงระยะเวลานี้นะ ชัดมาก ชัดมากๆนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูโดยภาพรวมก่อนละกันนะคะ โดยภาพรวมเนี่ยชาวราศีธาตุไฟเนี่ยเมษสิงห์ธนู ช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางหรือชีพจรลงเท้าก็ได้ แต่ถ้าบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เดินทางไปไหนเลยนะคะ มันอาจจะเป็นในเชิงลักษณะว่าเราอาจจะต้องวิ่งเต้นทำงานเยอะก็ได้นะคะ หรืออาจจะแปลว่าต้องติดต่อประสานงานเยอะ หรือถ้ามองอีกมุมนึงอาจจะแปลว่าต้องใช้สื่อออนไลน์หรือสื่อโซเชียลค่อนข้างเยอะนะคะ คือบางทีอาจจะเป็นการเหมือนเดินท่องโลกในอินเทอร์เน็ตออนไลน์ต่างๆ ซึ่งสมัยนี้มันต้องใช้สื่อออนไลน์กันเยอะอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะคะ แล้วก็แต่ถ้าในกรณีบางคนมองอีกมุมนึงว่ารู้สึกตอนนี้รู้สึกเบื่อ รู้สึกแบบว่าประหนึ่งว่าบางทีบางคนนะมันจะมีอารมณ์บอกว่าบางทีอยากเก็บตัวไม่อยากยุ่งอะไรกับใครมากมาย แต่บางคนอาจจะบอกว่ามันเลิกยุ่งกับคนมากมายไม่ได้มันคืออาชีพของเรา หรือว่าเราอยู่ห้อมล้อมด้วยผู้คนต่างๆเนี่ยมันเหมือนแปลว่าเราต้องการความสงบในใจค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ มันมองอีกมุมนึงได้ว่าตัวคุณเองเนี่ยบางคนคิดจะไปปฏิบัติธรรมหรือคิดจะหามุมสงบให้กับใจของตัวเองหรือจิตใจของตัวเองนั่นเองนะคะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นเหมือนการโหยหาความมั่นคงโหยหาความสงบในใจหรือว่าต้องการมีสติหรือใครสักคนมาเตือนสติเราก็ได้นะคะกิ่งฟ้าก็จะเป็นหนึ่งในนั้นในการเตือนสติให้กับคุณว่าขอให้คุณเดินหน้าต่อไปกับชีวิตนะคะคุณทำได้คุณเก่งอยู่แล้วนะคะคือพลังงานมันเลยขึ้นว่าการเดินไปข้างหน้าการหลุดพ้นหรือการออกจากความรู้สึกเดิมๆหรือออกจากวังวนที่มันไม่ถูกต้องหรือมันไม่ใช่หรือออกจากสิ่งที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเราแล้วตอนนี้แต่ไม่เชิงมันไม่ดีเนาะแต่มันอาจจะไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยมันเป็นการออกมาจากตรงสิ่งนั้นหรือหลุดพ้นจากสิ่งนั้นก็ได้นะคะหรือบางท่านอาจจะเจอเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าไพ่อะที่กิ่งฟ้าบอกตั้งแต่ต้นแบบโหทำไมชัดขนาดนี้คือเรื่องเงินเรื่องทองในเรื่องของการหาเงิน ในเรื่องของการที่ใช้จ่ายตังค์ถ้ามันมองได้สองมุมมันมองได้ว่าคุณเองอาจจะพยายามหาตังค์เยอะมากๆแต่อีกมุมนึงเรามีความจำเป็นต้องหาตังค์เพราะว่าเรามี plan จะใช้เงินมือเติบหรือจำเป็นต้องเอาเงินไปใช้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตช่วงนี้บางคนบอกว่าอยากเอาไปลงทุนอยากเอาไปทำอะไรที่มันเหมือนลงทุนแล้วเพื่อได้ผลกำไรในอนาคตใกล้ๆหรือไกลๆก็ตามแต่ก็เป็นได้มันเลยเป็นลักษณะของการที่จับจ่ายใช้ตังค์ช่วงนี้ มันอาจจะมีมากเหมือนกันแต่ในเวลาเดียวกันมันก็จะมีเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ ถ้ามองแบบนี้กิ่งฟ้ามองว่าไพ่ก็จะบอกว่าช่วงนี้การเงินของคุณฟื้นตัวดีขึ้นลืมตาอ้าปากได้แต่บางคนดีอยู่แล้วดีขึ้นทวีคูณหรืออาจจะมีลู่ทางหรือช่องทางในการทำเงินเพิ่มขึ้นหรืออาจจะมีไอเดียหรือเรามีแรงฮึดสู้ในการทำมาหากินหรือมีเป้าหมายมีแรงบันดาลใจมี inspiration ว่าจะทำให้ตัวเองมีความสุขขึ้นในอนาคตหรือว่าสุขสบายในอนาคตหรือว่าทำเพื่อคนข้างหลังบางคนทำเพื่อบุตรลูกบริวารครอบครัวหรือทำเพื่อแบบคนที่อยู่ข้างหลังบางคนอาจจะแบบประหนึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะหรือว่าเป็นหัวหลักหรือว่าเป็นเสาหลักในการที่จะหาเงินนะคะให้กับตัวเราเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยนะคะเป็นไปได้นะคะแต่หลักๆกิ่งฟ้ามองว่าการเงินของคุณเด่นสุดมากๆแต่มันก็จะมีคำเตือนอันนี้กิ่งฟ้าก็มองว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณนะแต่กิ่งฟ้าหรือช่องของกิ่งฟ้าพูดชัดมากว่า กิ่งฟ้ามองในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกิ่งฟ้าไม่เคยมองสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จีรังยั่งยืนนะคะ ฉะนั้นถ้าเรากำลังโลภมากกิ่งฟ้าพูดเลยว่าลาภหายแน่นอนนะบางคนบอกว่าเอาเงินไป เล่นอะไรพวกนั้นซึ่งช่องกิ่งฟ้าไม่เคยมาด้านนั้นเพราะกิ่งฟ้าเชื่อในเรื่องของการทำมาหากินการลงมือทำมากกว่านะคะ ไม่ได้มองในเรื่องของการเสี่ยงเพราะว่าการเสี่ยงบางทีเผลอๆคุณอาจจะเสียมากกว่าได้มองบางคนบอกมองว่าก็ได้ไงเหมือนได้กลับคืนมาแล้วแต่จริงๆคุณลองคำนวณสิ่งที่คุณเสียไปอาจจะมากกว่าได้แต่มันก็แล้วแต่โชคชะตาของแต่ละคนแต่กิ่งฟ้าไม่ได้พูดว่าเฮ้ยมาดูคลิปนี้คุณจะต้องถูกรางวัลนู่นนี่ต้องเสี่ยงไม่เคยพูดแบบนั้นนะคะฉะนั้นบางคนยังมีแบบลักษณะมาคอมเมนต์นะว่าขอให้ถูกนู่นถูกนี่โอ้ไม่ค่ะกิ่งฟ้าไม่เชื่อเรื่องพวกนั้นนะคะกิ่งฟ้าเชื่อในเรื่องของหลักความเป็นจริงแล้วก็อยู่กับความเป็นจริงเชื่อในเรื่องของการที่ลงมือทำมากกว่านะคะแต่ละคนก็จะมีความคิดไม่เหมือนกันก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะคะแต่กิ่งฟ้าทำนายตามหลักความเป็นจริงและสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วเป็นกลางมากที่สุดแล้วว่าช่วงนี้อย่าโลภมากลาภจะหายถ้าสมมติบางคนบอกว่าอ๋อไม่ได้มาด้านนั้นแต่บางคนบอกซื้อขำๆซื้อเล่นซื้อได้ค่ะเพราะว่าบางทีกิ่งฟ้าตัวกิ่งฟ้าเองแบบถ้าเห็นแบบอาจจะเป็นผู้พิการหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ารู้สึกว่าอยากอุดหนุนก็อุดหนุนแต่ขำๆค่ะไม่ได้เอาแบบเป็นจริงเป็นจังเพราะชีวิตของเราไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยสิ่งเหล่านั้นกิ่งฟ้าเชื่อในการขับเคลื่อนโดยการลงมือทำไงอ่ะฉะนั้นเลยบอกว่าช่วงเนี้ย มันเป็นช่วงที่ คุณเองจะได้เงินมาจากการลงมือทำจากการทำมาหากินแต่มันอาจจะมีอะไรเข้ามาแบบฟลุกๆต้องบอกแบบนี้ว่ามันมีความโชคดีอะไรเข้ามาบางคนความโชคดีสามารถเป็นคำว่าคุณได้ของขวัญชิ้นโบแดงได้ของฝากได้ของฟรีได้รางวัล บางคนอาจจะบอกว่าอู้เขาเรียกว่า อาจจะแบบว่าไปชิงโชคอะไรต่างๆในเชิงคำว่าตามร้านค้าต่างๆเนี่ยบอกว่า ร่วมสนุกอะไรเงี้ยเราอาจจะได้เป็นหนึ่งในนั้นแต่บางคนอาจจะบอกว่ากำลังอยู่ในช่วงของการเรียนการสอบหรือว่ากำลังแข่งขันอะไรบางอย่างเราอาจจะติด top อันดับในตรงนั้นเลยก็ได้หรือผ่านฉลุยก็เป็นได้เหมือนกันคือมันเหมือนกับว่าคุณกำลังได้ของขวัญชิ้นโบแดงเพราะเนี่ยทั้งเกโบขึ้นมาทั้งเศรษฐีนวโกฏ prosperity ขึ้นมาแต่บางคนอาจจะเป็นของเดิมของเก่าได้เพราะ sustenance ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นลักษณะของคำว่ามรดกตกทอดของล้ำค่าของมีค่าหรือบางสิ่งบางอย่างที่ต้องสืบทอดหรือบางคนอาจจะบอกว่าต้องสืบทอดอาชีพหรือบางสิ่งบางอย่างมาจากต้นตระกูลแต่บางคนอาจจะบอกว่า ตำแหน่งตรงนี้ว่างเราเองอาจจะต้องเข้าไปแทนอีกบุคคลหนึ่งหรือว่าอาจจะมีการปรับตำแหน่งขึ้นก็เป็นได้มีความรับผิดชอบเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะแต่หนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าเตือนเพิ่มเติมนอกจาก ในเรื่องของคำว่าโลภมากลาภหายใช่ไหมคะที่กิ่งฟ้าต้องย้ำเพราะว่ามันชัดมากนะคะโอเคไหมแต่อีกมุมหนึ่งมันอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าถ้าสมมติคุณต้องลงทุนร่วมหุ้นอะไรกับใครดูให้มันดีๆนะคิดให้มันดีๆจะลงทุนอะลงทุนได้แต่อะไรที่มันเป็นความเสี่ยงแล้วเราแบบไม่ได้ plan เอาไว้เลยไม่ได้วางแผนไว้เลยอย่าหาทำปัญหาเกิดแน่นอนแต่ถ้าเรา plan มาอย่างดีเราพิจารณาแล้ว ว่าเฮ้ยเราจะมีเงินเหลือไหมทุกอย่างมันเป็นความเสี่ยงอะค่ะการลงทุนแต่แบบอย่าให้มันเสี่ยงมากเกินไปคุณเข้าใจไหมหรือถ้าแบบสมมติว่าเราจะเอาเงินไปฝากธนาคารหรือว่าฝากหลายๆปีแล้วได้ดอกเบี้ยก็ได้ค่ะนั้นมันไม่ได้น่ากลัวอะไรเนาะเพราะมันก็เหมือนเงินสะสมเราไปด้วยอะไรเงี้ย ได้หมดเลยค่ะคือบางคนอาจจะเอาเงินไปกับลงทุนกับตรงจุดนั้นก็ได้แต่บางคนอาจจะเอาเงินไปลง กับพวกอสังหาก็ได้นะหรือว่าอาจจะซื้อแบบสมมติเป็นทองหรือเป็นของมีค่าอะไรที่บางอย่างสามารถปล่อยต่อในอนาคตได้เหมือนแบบสมมติอันนี้เห็นภาพเฉยทองมันขึ้นค่อยขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อตอนที่ลงอันนี้ยกตัวอย่างเป็นต้นนะคะ ฉะนั้นเลยบอกว่าช่วงนี้อาจจะแปรสภาพเงินทองของเราไปในทางอื่นถ้าเรารู้ว่าเราใช้จ่ายเงินเก่งนะคะเก็บเพื่ออนาคตบ้างอย่างกิ่งฟ้าจะพูดเลยว่ากิ่งฟ้าใช้เงินเก่งมากกิ่งฟ้าจะให้คุณแม่บริหารตังค์โดยการเอาไปลงทุนแบบพวกธนาคารทั่วๆไปอะค่ะแบบอย่างถูกกฎหมายนะคะแล้วก็ บางทีบางครั้งก็อาจจะเอาไปลงทองอะไรต่างๆที่แบบเป็นเขาเรียกว่าหุ้นทองหรือว่าซื้อทองเก็บไว้อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องดีนะคะอันนี้คือกิ่งฟ้าขอแนะนำทุกท่านให้ทำแบบนี้นะคะมันจะยิ่งทำให้การเงินของเราเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีเหลือกินเหลือใช้ในอนาคตเพราะว่ากิ่งฟ้าพูดเลยความไม่แน่นอนคือความแน่นอนวันนี้อาจจะดีวันหน้าเราไม่รู้ได้ถ้าเราไม่มีเราสามารถดึงตรงนี้มาใช้ในอนาคตได้ไงนะคะอันนี้คือบอกด้วยความปรารถนาดีถ้าคุณจะทำตามไม่ทำตามมันเป็นเรื่องของคุณเป็นสิทธิ์ของคุณนั้นเป็นดวงของคุณแต่อันนี้กิ่งฟ้าไม่น่าที่บอกตามพลังงานไพ่ที่ขึ้นมานะคะถัดไปสิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นคือช่วงนี้เป็นช่วงของการพิสูจน์หรือว่าเป็นช่วงของการ เป็นช่วงของการที่เราอาจจะพยายามเหมือนประหนึ่งผจญภัยอะแบบมีบทเรียนบททดสอบหรือว่า มีประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามาบางคนอาจจะบอกว่าต้องได้ร่วมงานคนใหม่ๆได้เจอผู้ใหญ่ได้เจอคนที่เก่งมีประสบการณ์มาสอนเราหรือว่าให้เราเรียนรู้อะไรบางอย่างก็ได้ที่จะเข้ามาแต่ช่วงนี้กิ่งฟ้าต้องยอมรับตรงๆว่าคุณกว่าที่จะได้อะไรบางอย่างมาหรือความสำเร็จมันเป็นเรื่องปกติค่ะมันอาจจะต้องฝ่าฟันต้องต่อสู้มันต้องใช้ระยะเวลานิดนึงไม่ใช่ว่าเราบอกว่าทำวันนี้พรุ่งนี้ขอให้สำเร็จเลยมันอาจจะเป็นไม่ได้สำหรับบางอย่างนะคะฉะนั้นเลยบอกค่อยเป็นค่อยๆไปค่อยๆสั่งสมประสบการณ์หรือว่าการเวลาเดี๋ยวมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จเองนะคะแต่ไพ่ขึ้นช่วงนี้การก้าวกระโดดของคุณมีมากแต่บางคนอาจจะบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยที่ทำงานไปทำงานที่ใหม่ที่เรารู้สึกโอเคมากขึ้นกว่าเดิมหรือมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้พลังงานมันขึ้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องบุตรลูกบริวารสรรพสัตว์เลี้ยงหรือคนที่อยู่ในใต้แบบใต้หนึ่งใต้โอวาทของเราที่เราต้องดูแลพวกเขาอะไรเงี้ยช่วงนี้อาจจะต้องแบบวุ่นวายกับบริวารเยอะเหมือนกันนะคะแต่บางคนอาจจะมีโอกาสได้บุตรได้ลูกหรือช่วงนี้บางคนอาจจะไปโฟกัสที่บุตรลูกก็ได้หรือว่าอาจจะต้องจัดการอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องบริวารหรือลูกน้องของเราก็เป็นได้หรือว่าอาจจะต้องสอนเขาหรือว่าตักเตือนบอกกล่าวอะไรเงี้ยแต่ไพ่ก็มีคำเตือนนิดนึงว่าจะใช้คำพูดอะไรอ่ะพยายามใช้หลักจิตวิทยาเข้ามาพูดนิดนึงหรือใช้เหตุใช้ผลนิดนึงอย่าใช้อารมณ์แล้วก็บางคนกิ่งฟ้าเข้าใจบางคนบอกว่าใช้เหตุผลไปไม่มีประโยชน์เลยอะไรเงี้ยเขาไม่ฟังอยู่ดีอะไรเงี้ยคือมันแล้วแต่สถานการณ์กันไปละกันแต่ไพ่เขาขึ้นบอกว่าจงใช้เหตุผลแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเองแล้วก็อย่าไปมีปัญหากับคนที่เป็นอายุน้อยกว่าเราหรืออายุงานน้อยกว่าเราบางคนอาจจะบอกว่าอายุมากกว่าเรานะแต่เขาอยู่ตำแหน่งแบบเป็นฐานะแบบลูกน้องของเราอะช่วงนี้ก็คือให้คิดก่อนพูดเยอะๆคุณจะได้ไม่มีปัญหาตามมาพยายามเคลียร์ให้จบปัญหาภายใน24ชั่วโมงหรือมีอะไรให้พูดหรือเคลียร์กันตรงๆด้วยเหตุผลและด้วยความเป็นผู้ใหญ่กิ่งฟ้ามองว่ามันจบปัญหาแน่นอนไม่ต้องห่วงแต่ถ้าเราเริ่มใช้อารมณ์เป็นคลื่นอารมณ์มาเลยเนี่ยปัญหาเกิดแน่นอนนะคะแล้วก็พลังงานขึ้นคำว่า โอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆมันกำลังมอบให้หรือยื่นให้กับตัวคุณนะคะ มันอาจจะมีสิ่งเดิมสิ่งเก่าอาจจะกลับมาในเชิงคำว่าสมมติโอกาสที่เคยหลุดลอยไปกลับมาบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะแบบว่าลืมมันไปแล้วอ่ะมันกลับมาอีกรอบนึงหรือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราต้องกลับไปทำงานลักษณะงานเดิมสายงานเดิมหรืออาจจะแปลว่า กลับไปหาครอบครัวญาติเยอะอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยหรือว่าได้มีกลับไป reunion ไปเจอเพื่อนเก่าหรือว่าเจอมิตรภาพเก่าๆหรือว่าได้มีโอกาสได้แบบรื้อฟื้นความทรงจำอะไรบางอย่างในชีวิตก็ได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นความทรงจำที่ดีนะกิ่งฟ้ามองแบบนั้นแล้วก็วาจาของคุณค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์กิ่งฟ้าถึงบอกให้คิดก่อนพูดเยอะๆนะคะคือช่วงนี้คำพูดคำเจรจาของคุณคุณพูดยังไงเป็นอย่างนั้นถ้าคุณพูดไม่ดีกับคนอื่นมันเข้าตัวเองแต่ถ้าคุณพูดดีกับหลายๆอย่างใช้เหตุใช้ผลใช้หลักความเป็นจริงแล้วก็ใช้ความเป็นผู้ใหญ่นะคะกิ่งฟ้ามองว่าทุกอย่างจะดีไปตามที่คุณพูดนั่นแหละนะคะฉะนั้นพูดยังไงทำยังไงได้แบบนั้นทำดีดีทำชั่วได้ชั่วประโยคคลาสสิกมาอีกแล้วนะจ๊ะประมาณนี้เลยแล้วก็ช่วงนี้บางคนอาจจะมีอำนาจมีบารมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยความที่เอาตรงๆราศีธาตุไฟคุณมีแบบแรงฮึดสู้ในด้านต่างๆหรือว่าบางทีอารมณ์มันจะวิ่งได้ง่ายพลังงานมันเลยขึ้นอารมณ์ว่าระวังนิดนึงคลื่นอารมณ์เนาะแต่คุณอาจจะมีเลือดของนักสู้หรือว่ามันมีแบบมันอาจจะเป็น hidden talent หรือว่าแบบความสามารถหรือพรสวรรค์ที่มันแบบซ่อนเอาไว้อยู่ภายใน แรงฮึดสู้ที่มันซ่อนอยู่ภายในอ่ะงัดมันขึ้นมานะคะถ้าอยากสำเร็จอะไรอยากได้ดีอะไรงัดมันขึ้นมาเพราะว่าจริงๆคุณมีความเก่งและมีดีในตัวนะคะกิ่งฟ้าเชื่อแบบนั้นนะคะกิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีธาตุไฟมากๆทุกท่านเลยนะคะไพ่ต้องการที่จะบอกว่าในช่วงนี้อย่าไว้ใจคนให้มากต้องขออภัยนะคะมันอาจจะมีเสียงแบบ จากถนนวิวอวิวอเข้ามาไม่ต้องกลัวนะคะมันอาจจะเข้ามาในไมค์นิดนึงเพราะกิ่งฟ้าอยู่ติดถนนนะคะอ่ะเรามาต่อเนื่องนะคะช่วงนี้อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปอย่าให้มิจฉาชีพมาหลอกลวงเราอย่าไปคลิกลิงก์แปลกอย่าเชื่อคนง่ายอย่าหูเบาอย่าให้ใครมาหักหลังมาหลอกลวงเราได้ทุกอย่างถ้าโดยเฉพาะเอกสารสัญญาเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องตัวเลขต่างๆรอบคอบให้มันเยอะนิดนึงนะคะแล้วก็ อย่าไปให้มิจฉาชีพมาหลอกเราได้คือบางทีบอกตรงๆนะว่าบางทีดวงชะตาของเราอ่ะเราคิดว่าเราไม่น่าโดนแต่มันมีนะคนใกล้ตัวของกิ่งฟ้าที่แบบเอาตรงๆคือเก่งและฉลาดมากแต่โดนมิจฉาชีพหลอกได้ไงอันนี้กิ่งฟ้าแบบ มันถึงเวลาดวงมันจะต้องโดนบางทีมันก็ต้องโดนเนาะแต่มันนี่ก็เป็นความเชื่อแต่ที่สำคัญคือสติถ้าเรามีสติเราจะอยู่เหนือดวงได้นะคะไพ่เลยขึ้นเป็นคำเตือนถ้าเราดูดวงแล้วเอาไปอยู่เหนือดวงกิ่งฟ้ามองว่าเป็นเรื่องดีแต่ถ้าเราดูดวงแล้วเครียดอย่าดูนะคะฉะนั้นเราต้องเป็นมนุษย์เหนือดวงไพ่แค่เตือนไม่ใช่ว่าจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนดูเป็นแนวทางพอฟังอย่างมีสตินะไม่ใช่เอาไปกลัวนะ ที่กิ่งฟ้าพูดแบบนี้คือบางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้มันอาจจะมีคนแปลกๆทักมาอะไรเงี้ยอย่าไปเชื่อมากอย่าไปหลงกลง่ายๆแล้วก็อย่าไปลืมของมีค่าไว้ที่สาธารณะด้วยรอบคอบนิดนึงมีสติให้มากมันปัญหามันก็จะไม่เกิดอ่ะแค่นั้นเลยนะคะช่วงนี้เห็นไหมเขาเตือนในเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดคุณน่ะมีอำนาจมีบารมีนะมีแรงฮึดสู้เยอะนะแต่บางทีคุณใช้อารมณ์โดยไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตามแต่กลับมาดึงสติกลับมานั่งสมาธิกิ่งฟ้าอยากให้คุณนั่งสมาธิวันละ 1-7 นาทีถ้าคุณทำได้จะดีต่อตัวคุณมากหรือสวดมนต์ก็ได้หรือฟังเพลงปรับสมาธิมันมีเยอะแยะค่ะใน YouTube ฟังเพลงบรรเลงเหมือนเพลงแบบเสียงธรรมชาติเสียงน้ำตกเสียงน้ำไหลเสียงเพลงบรรเลงเปียโนอะไรพวกนี้ต่างๆแล้วก็แบบไม่ต้องดูมือถืออ่ะฟังสบายๆผ่อนคลายสัก5นาที7นาทีอะไรเงี้ยจะยิ่งดีต่อตัวคุณจริงๆจริงๆนะมันจะดีต่อตัวคุณแล้วก็หมั่นแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยจะยิ่งดีนะคะแต่กิ่งฟ้าให้การนั่งสมาธิอันดับหนึ่งเลยถ้าทำได้นะคะถ้าคุณทำตามที่กิ่งฟ้าบอกทั้งหมดดวงชะตาของคุณจะโดดเด่น คืออาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำมันอาจจะแปลว่าดวงชะตาของคุณมันพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดีแต่ถ้าดีอยู่แล้วดีขึ้นทวีคูณแล้วไม่มีใครเอาคุณลงได้มันเหมือนเปรียบเปรยว่าศัตรูหมู่มารทำอะไรคุณไม่ได้แต่ถ้าเรายิ่งแบบกระทำในสิ่งไม่ดีนะโหเขาเรียกว่าวิบากกรรมหรือศัตรูหมู่มารทำอะไรคุณได้ง่ายมากเรียกว่าดวงมันเปราะบางแต่ถ้าเราแบบมีบุญกุศลที่ดีเรารู้ว่าเราตัวเองทำอะไรกิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำแต่อยู่ที่ว่าคุณจะมีสติณเวลานั้นหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าจะทำบุญอะไรแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายอย่างเช่นทำบุญลงศพผ้าห่อศพที่ไหนมีการสร้างหรือบูรณะเมรุเผาศพทำไปร่วมไปเลยแล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องพวกพระสงฆ์อาพาธหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงหรือเอาพวกสิ่งของต่างๆไปบริจาคให้กับผู้ป่วยติดเตียงอย่างเช่นแพมเพิร์สข้าวของเครื่องใช้ต่างๆก็ได้นะคะเอาแบบที่เราไม่เดือดร้อนหรือว่าแค่ร่วมบุญไปก็ได้5 บาท10 บาทก็ได้เอาแบบไม่เดือดร้อนเรานะคะแล้วก็ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จแผ่เมตตากรวดน้ำนะอย่างที่กิ่งฟ้าบอกจะยิ่งดีเพราะว่าช่วงนี้คุณทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายคือดีหมดเลยหรือถ้าเรามีเหตุต้องร่วมงานสีดำนะคะอันนั้นก็คือทำบุญอยู่แล้วเนาะอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะแต่บางท่านอาจจะแบบมีเหตุที่แบบเราแบบเขาเรียกว่า อาจจะคนรอบตัวเราหรือว่าคนใกล้ชิดเรามีงานสีดำอะไรอย่างเงี้ยต่างๆก็กิ่งฟ้าขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะแต่ถ้าอีกมุมนึงอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าเราต้องไปร่วมบุญตรงจุดนั้นถึงจะดีนะคะพูดไม่ทันขาดคำเมื่อกี้กิ่งฟ้าเพิ่งพูดในเรื่องคำว่าชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยไพ่ขึ้นชื่อเสียงโด่งดังในทางที่ดีจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะช่วงนี้ไม่ว่าโอกาสอะไรเข้ามากิ่งฟ้าอยากให้คุณคว้าโอกาสตรงนั้นเอาไว้แล้วก็ลองทำดูอย่าเพิ่งปฏิเสธโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในช่วงนี้บอกเลยว่ามันมีโอกาสหรือมันเหมือนเป็นหนึ่งมีนาทีทองหรือว่ามันมีแบบช่วงระยะเวลาดวงของคุณกำลังแบบดีช่วงขาขึ้นของคุณมันกำลังเข้ามานะหรือมันเข้ามาอยู่แล้วนะคะในช่วงนี้นะคะมันเหมือนมีช่วงเวลาสำคัญช่วงเวลาอะไรที่เราต้องจดจำหรือบางคนอาจจะแบบมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่สำคัญที่ทำให้เราต้องจดจำนะคะที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ช่วงนี้ถ้าคุณกำลังโกรธกำลังแค้นใครอยู่แต่ถ้าเราบอกว่าไม่มีดีใจด้วยนะคะแต่ถ้าเรามีในกรณีที่คุณมีนะคะโปรดจงอโหสิกรรมการทำบุญที่สูงสุดแล้วยากจริงๆสำหรับหลายๆท่านนะคะก็คือการอโหสิกรรมนะคะกิ่งฟ้าเข้าใจค่ะบางคนก็จะมีนะมาคอมเมนต์บอกไม่อโหสิกรรมให้หรอกกับคนที่ทำไม่ดีกับเราเรื่องของคุณกิ่งฟ้าจะพูดคำนี้เสมอถ้าใครฟังคลิปกิ่งฟ้าเป็นประจำกิ่งฟ้าจะพูดเลยว่าเรื่องของคุณคุณจะอโหสิกรรมหรือคุณไม่อโหสิกรรมเป็นเรื่องของคุณเลยนะคะแต่ถ้าเราอโหสิกรรมคุณมีความสุขกันไหมใช่นะคะใครทำกรรมยังไงได้กรรมแบบนั้นกลับไปแน่นอนนะคะถ้าเรายิ่งทำให้ใจเราแบบจิตใจเราดีขึ้นหรือว่าเราต้องดีด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆไม่ใช่ดีเพื่อให้อีกบุคคลหนึ่งไม่ดีงงไหมคะคือถ้าเราดีหรือทำตัวในเชิงแบบมีพลังงานด้านดีๆหรือมีบุญกุศลที่ดีอะค่ะไม่ว่าใครก็ตามแต่ที่ทำไม่ดีกับเราจริงๆวิบากกรรมส่งผลตัวเขาแน่นอนแต่ซึ่งเราไม่ต้องไปใส่ใจใส่ใจที่ตัวคุณเองว่าเราอโหสิกรรมได้ไหมเราให้อภัยได้ไหมเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ไหมถ้าเราเริ่มการในการอโหสิกรรมหรือให้อภัยบางสิ่งบางอย่างได้หรือแม้กระทั่งให้อภัยตัวเองบางทีเราโกรธตัวเองในบางเรื่องหรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันฝังใจหรือมันเป็นปมที่มันต้องค่อยๆแก้ออกอะค่ะกิ่งฟ้าขอให้คุณให้อภัยตัวเองให้อภัยผู้อื่นด้วยละกันนะคะไม่ได้บอกว่าจะต้องดีขึ้นในวันนี้พรุ่งนี้ไม่เป็นไรอาจจะใช้หลักวันหลักสัปดาห์หลักปีไม่ว่ากันแต่ขอให้คุณอย่างน้อยค่อยๆค่อยๆคลาย ความเครียดแค้นต่างๆความวิตกกังวลต่างๆหรือว่าสิ่งอะไรที่มันไม่ดีที่มันฝังอยู่ในใจออกค่อยๆคลายก็ได้กิ่งฟ้าเป็นกำลังใจให้คุณนะในการอโหสิกรรมแล้วมันจะดีต่อตัวคุณจริงๆนะคะโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำนี่เห็นภาพธาตุไฟจับได้ธาตุไฟมาจริงจ้ะมาแรงมากพูดเลยธาตุไฟช่วงนี้มาแรงมากแม่ไม่ต้องพูดเยอะนะคะอ่ะเดี๋ยวกิ่งฟ้าขอเปิดเพิ่ม ในแต่ละราศีนิดนึงละกันนะคะเหมือนเป็นเชิงไพ่คำแนะนำละกันราศีเมษก่อนนะคะอันนี้สั้นๆนะไม่ได้ยาวมากนะคะได้ไพ่ใบนี้ Change is the key ingredients of opportunity and success นะคะในช่วงระยะเวลานี้ราศีเมษคุณอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงที่บางคนอาจจะบอกว่ากังวลบางคนกลัวการเปลี่ยนแปลงมันเป็นได้แต่ไม่ต้องกลัวนะไพ่บอกว่าคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่เก่งกว่าเดิม นี่เห็นไหมลดนะคะ ราศีสิงห์ล่ะ เขาพูดว่าไงบ้างนะคะ ได้ไพ่ใบนี้ขออนุญาตอ่านนิดหนึ่งนะคะ A witch believes in every choice she makes นะคะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ หรือชาวราศีสิงห์เนี่ย คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจบางอย่าง ขอให้คุณเชื่อมั่นในความคิดของตนเข้าไว้ แต่กิ่งฟ้าขอเสริมนิดนึงนะคะ จากไพ่เขาบอกว่าเชื่อในความคิดของคุณนะคะ แต่ก็ต้องดูด้วยความคิดของคุณเป็นความคิดที่ถูกต้องหรือเปล่าด้วยนะคะ ย้อนกลับไปด้วยหลักเหตุผลและความเป็นจริงด้วย ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีจงเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำต่อไป ไม่มีใครตัดสินใจเรื่องนี้ได้ดีเท่าคุณแล้วนะคะอ่ะบอกประมาณนี้ ราศีธนูนะคะไพ่ต้องการที่จะบอกอะไรได้ไพ่ใบนี้นะคะ Words you speak to yourself are spells. Make them blessing, not curses นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีธนูอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราเองอาจจะกังวลอ่ะมันก็เหมือนเรื่องนี้เรื่องของอารมณ์เรื่องความคิด หรืออาจจะไม่มั่นใจในบางอย่างพลังงานเขาบอกว่าระวังในเรื่องความคิดหรือคำพูดที่จะใช้กับตัวเองให้ดีเห็นไหมมันเหมือนเป็นการรักและเคารพตัวเราเองอ่ะเราต้องอย่างที่กิ่งฟ้าบอกให้อภัยตัวเอง หรือว่าต้องรักและเคารพตัวเองดีที่สุดนะคะ พยายามคิดหรือพูดแต่สิ่งดีๆเข้าไว้ เพราะว่าช่วงนี้หากคุณคิดแบบไหนหรือพูดแบบไหนก็จะได้ผลลัพธ์แบบนั้น มันเหมือนเป็นการสรุปทั้งหมดทุกราศีได้เลยนะคะอ่ะฉะนั้นก็ขอให้ ชาวราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูมีความสุขมากๆ อะไรที่พลังงานไพ่ต้องการที่จะบอกก็เหมือนกิ่งฟ้าได้บอกไปแล้วนะคะ แต่บางหัวข้ออาจจะไม่ได้ขึ้นมาก็คงอาจจะไม่ได้ทำนาย แต่เอาเป็นว่าขอให้คุณพบเจอแต่ความสุขความสดใสในช่วงนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งต่อพลังงานดีๆ ให้กับผู้อื่นด้วยจงมีสติและปัญญาทุกย่างก้าวนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงนี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวเองนะคะ ขอบคุณมากที่สนับสนุนกันเลยเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้นะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ